สวัสดีครับวันนี้เรามาต่อกับ World Trigger ในตอนที่ 207 และ 208 นะครับนะหลังจากนี้ผมจะแบ่งตอนตามอารมณ์ตัวเองนะครับนะอยากแบ่งเท่าไหร่กูก็แบ่งเท่านั้นแหละนะตามนั้นเนาะ ซึ่งหลังจากหยุดสงกรานต์มาก็ไปพักผ่อนอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็มาครับมันเริ่มกันเลยเนาะ ซึ่ง หลังจากที่ได้ทำการ วางแผนอะไรก็เรียบร้อยแล้วนะก็ แยกย้ายกันไปตามหน่วยของตัวเองที่ได้ทำการแบ่งไปในตอนที่แล้วนะครับนะ ก็แบ่งเป็น 11 หน่วยเนาะ จิกะเนี่ยก็อยู่หน่วยของนิโนมิยะยูกะอยู่หน่วยอุทากาวะนะครับนะโอซามุอยู่หน่วยซูวะเนาะแล้วก็ฮิวส์อยู่หน่วยของโรคุโร่เนาะ ซึ่งในทางเนื้อเรื่องเนี่ยจะโฟกัส main หลักไปที่หน่วยของซูวะเนาะแต่ก็จะมีการเบนไปที่หน่วยอื่นๆเป็นบางครั้งบางคราวนะก็ค่อนข้างบ่อยแหละแต่หลักๆเนี่ยจะเป็นหน่วย7ของหน่วยซูวะเนาะซึ่งก็ผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยจำเอาไว้นะว่าใครเป็นใครเนาะก็จะมีซูวะนะครับนะเป็นกัปตันของหน่วยนี้เนาะแล้วก็มีโอเปอเรเตอร์นะครับนะก็คือยูอิจังจากหน่วยคาคิซากิโอคิจากหน่วยอิโคมะเนาะโอซามุจากทามาโกมะ2แล้วก็คิโทระจากคาโทริจากหน่วยคาโทรินั่นเองนะ ซึ่งทาง border เนี่ยนะครับนะก็กำหนดให้สามารถเอาอะไรก็ได้นะครับนะใส่ของลงไปในกล่องนะครับนะแล้วนำเข้ามาได้เนาะเป็นของที่สามารถนำเข้ามาได้จากข้างนอกเพียงอย่างเดียวเพียงเท่านี้นะกำหนดได้เท่านี้เนาะซึ่งเดี๋ยวภายหลังเนี่ยก็จะมีการบอกนะว่าใครใส่อะไรมาบ้างเนาะ ซึ่งก็จะมีอยู่คนหนึ่งนะครับนะที่ค่อนข้างพีคสำหรับผมเนาะแต่ว่าอีกนานนะครับนะก็จะได้เห็นเนาะ ว่าใส่อะไรเข้ามานะครับนะ ซึ่งหลังจากที่เข้ามาภายในห้องนะครับนะที่จะใช้ชีวิตหลังจากนี้เนี่ย7วันแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของแท่นสแกนนะครับนะให้สแกน เอามือเนี่ยสแกนเนาะแล้วก็จะเป็นการดูดพลังงานทรีออนของเราไปใช้ในการขับเคลื่อนห้องนี้ให้มีไฟนะครับนะ ซึ่งไอพลังงานทรีออนเนี่ยที่ใช้สแกนเนี่ย ก็จะใช้ทุกอย่างเลยนะครับนะทั้งไฟนะครับนะ ไฟบ้างแก๊ส ทุกอย่างนะครับนะในห้องนี้นะครับนะใช้ไฟจากใช้พลังงานจากทรีออนทั้งหมดเลยเนาะ ยกเว้นมือถือนะครับนะแล้วก็ตู้เย็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ iPad นั่นเอง iPad เนี่ยจะใช้ทรีออนส่วนตัวของคนที่ใช้เนาะ มือถือเนี่ยก็สามารถใช้โทรนะครับนะแต่สามารถใช้โทรได้แค่ สมาชิกในหน่วยอื่นเท่านั้นนะครับนะและห้ามเป็นสมาชิกในหน่วยตัวเองเนาะก็คือสามารถโทรข้ามหน่วยได้เองนะเป็นการแบบแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรพวกนี้เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการให้อธิบายนะว่าทำไมถึงเลือกสมาชิกกลุ่ม คนนี้มานะครับนะว่าแบบว่าแนวทางในการเลือกทีม draft ทีมมาเนี่ยเป็นไงเนาะหน่วยแรกเป็นหน่วยของอุทากาวะเนาะก็บอกว่าอยากได้ทีมที่มีประสิทธิภาพนะครับนะในการต่อสู้ระยะยาวเนาะก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาดนะสามารถ adapt อะไรพวกนี้ได้เนาะ ซึ่ง โคทาโร่กับ ยูมะเนาะก็ได้ อุทากาวะเนี่ยไหว้วานให้ช่วยดูแลชิกิให้หน่อยเนาะเพราะว่า ถึงชิกินางเนี่ยจะกลัวผู้ชายเนาะแต่ว่า ได้ยินมาว่านางเนี่ยก็มีน้องชายอยู่เหมือนกันนะเพราะงั้นทั้งสองคนเนี่ยที่อายุค่อนข้างน้อยเนี่ยอาจจะพอช่วยได้นะ ต่อมาหน่วยโอจิครับหน่วยโอจิเนี่ยบอกว่าอยากได้ combo คนที่สามารถถือดาบไปฟันไปได้นะครับนะวิ่งไปฟันไปเนาะก็เป็น combo ที่น่าสนใจดีเขาก็เลยเลือกมานะครับนะเพราะหน่วยนี้เนี่ยเป็นคนถือดาบนะครับนะแล้วก็อิคุมะมองกล้องครับไม่มีอะไร <laughs> ต่อมาครับหน่วยของคาคิซากิซังนั่นเองซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็เปิดมาเลยครับนะว่ามึงเลือกมาทำไมเนี่ยอินุไคเนี่ยกูเกลียดมันเนาะซึ่งคาคิซากิก็ได้ให้เหตุผลไว้ที่ผมชอบมากๆนะครับนะก็คือ เขาเนี่ยจะเลือกคนที่เคยมีประสบการณ์ต่อสู้ใน rank ระดับ A เนาะ ก็คือทุกคนจำได้ไหมว่าในการต่อสู้ระยะยาวเนี่ยเราก็ต้องไปดวลกับ rank A ด้วยนะครับนะเพราะงั้นเขาก็เลยเนี่ยเขาเลยเลือกคนที่มีความสามารถนะครับนะที่เคยต่อสู้ใน rank A มาก่อนซึ่งก็คือคางเงะที่หลังจากที่ต่อย เนซึจังเนี่ยก็โดนไล่ลงมาเนาะส่วนอินุไคก็อย่างที่รู้กันว่าโดนไล่จาก อยู่ดีก็ลืมชื่อนะ sniper ของหน่วยเขานะหน่วยนิโนมิยะนะ ต่อมาครับหน่วยของคิตาโซเอะเนาะก็ทำการเลือก concept นะครับนะก็คือสมาชิกที่มีหน่วยสมาชิกในหน่วยที่มีอายุ16ปีครับยกเว้นตัวเขาเองนะครับนะเพราะว่าทุกคนเนี่ย4คนนี้เนี่ยอายุ16ปีหมดเลยเนาะแต่ว่าไม่ดูหน้าคิคุชิฮาระเลยเนาะ คิคุนี่คือ คุคินี่ก็คือ นั่งเอ๋อนะครับนะ ต่อมาครับหน่วยของคุรุมาเนาะเขาไม่ได้มีการบอกเหตุผลที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถที่เก่งนะครับนะ แล้วก็มีพลังบวกเยอะเนาะก็เลยเลือกมาเนาะ ต่อมาครับหน่วยของโคเดระเนาะหน่วยของโคเดระเนี่ยเลือกหน่วยที่มีการต่อสู้ในระยะยาวเช่นกันเนาะมีความสามารถนะ และถึงจะใช้พลังงานทรีออนน้อยเนี่ย ถึงจะมีพลังงานทรีออนที่ค่อนข้างน้อยนะครับนะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยใช้ดาบครับเพราะงั้นก็ไม่ได้มีปัญหานะพวกเขาเป็น attacker นะ ต่อมาครับหน่วยนิโนมิยะครับ ซึ่งหน่วยนิโนมิยะเนี่ยเลือกตามความสามารถนะครับนะเลือกตามไม่ใช่ความสามารถสิเลือกตาม stat มากกว่านะครับนะส่วนที่เลือกเอมามาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยนิโนมิยะกำลังจะบอกนะครับนะว่าเอมาเนี่ยบังคับให้มันเลือกนะครับนะเพราะมันก็จ้องตาเขม็งเลยเนาะตอนที่นิโนมิยะกำลังจะเลือกนะแต่ว่าก็ เอมาเนี่ยก็บอกว่าอย่าบอกเลยพี่ขอร้อง ซึ่งนิโนมิยะเนี่ยก็มีแผนรับรองไว้แล้วเนาะก็คือบอกว่าลินเนี่ยนางเป็นโอเปอเรเตอร์ของหน่วยอาราฟูเนะเนาะ ของหน่วยอาราฟูเนะซึ่งอาราฟูเนะเนี่ยมัน sniper 3คนใช่ปะล่ะ3คนนี้เป็น sniper เนาะก็น่าจะทำให้รินเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่ารินเนี่ยคุ้นชินกับการทำงานกับ3 sniper มาอยู่แล้วเนาะ ต่อมาครับหน่วยของมิซึคามิครับง่ายๆครับเอาตัวฉลาดมารวมกัน <laughs> หน่วยของโคนะครับนะเขาไม่ได้มีการเลือกอะไรที่ชัดเจนเนาะก็เขาก็แค่เลือกตัวที่ดีที่สุดในตอนนั้นมาเนาะ ส่วนหน่วยของโรคุโร่เนี่ยก็เหมือนกับหน่วยของ มุราคามิเนาะก็เลือกคนที่ดีที่สุดนะตอนนั้นมาเช่นเดียวกันเนาะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยซูวะก็ได้ทำการเผานะครับและ border นะว่า headquarter เนี่ยได้ทำการใช้ไม้จับสลากเนี่ยที่เป็นการล็อกผลไว้นั่นเองเนาะ ซึ่ง คิโทระก็งงนะครับนะว่ามึงจะล็อกผลทำไมนะครับนะซึ่งสุวะเนี่ยก็เดาเหตุผลไว้นะว่าจะจับคนที่ไม่ชอบเนี่ยมารวมตัวกันนั่นเองนะครับนะซึ่งทุกคนจำได้หรือเปล่าว่ามิคุโมะเลือกใครไปใน แบบสำรวจที่บอกว่าไม่ชอบกันนะครับนะก็อย่างที่รู้กันครับยืนอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มทำการทำงานนะครับนะ ซึ่ง คำสั่งเนี่ยก็จะถูกส่งมาที่โน้ตบุ๊กของตัวหัวหน้าทีมเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถแชร์ให้ไปกับลูกหน่วยของแต่ละคนได้นะครับนะ ซึ่งปัญหามันเริ่มที่ฮิวส์ครับฮิวส์อ่านญี่ปุ่นไม่ออกครับนะเขาสามารถฟังญี่ปุ่นได้นะครับนะจากการที่เขาเนี่ยมีซีออนฮอร์นะครับนะ เขาเนี่ยสามารถแปลภาษาได้จากร่างซีออนเนาะแต่ว่าเขาอ่านไม่ออกครับนะเขาก็เลยต้อง ให้โอเปอเรเตอร์เนี่ยทำการ อ่านให้ฟังนะครับนะซึ่ง คนที่พูดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับนั่นก็คือโรคุโร่เองเนาะ โรคุโร่เนี่ยก็บอกว่ามิคุโมะเนี่ยโทรมาบอกเขานะครับนะเพราะว่าคาคิซากิเนี่ยก็แวะมาที่ทามาโกมะเนาะเพื่อบอกเรื่องของยูอินะครับนะว่า ต้องรับมือยังไงนะครับแล้วก็บอกข้อมูลอะไรพวกนี้ที่น่าจะสำคัญนะครับนะ เนาะเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยก็เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเนาะเพื่อจะทำให้สมาชิกของหน่วยตัวเองเนี่ยสามารถผ่านเข้ารอบมาได้นั่นเอง หลังจากนั้นครับหน่วยของมิซึคามิเนี่ยที่นั่งอ่านตรวจข้อมูลเนี่ยก็ทำการลบข้อมูลหนึ่งที่สำคัญไปมากนะครับนะก็คือข้อมูลของการต่อสู้แบบ Battle Simulate นั่นเอง เนาะซึ่งเดี๋ยวจะมาลงลึกทีหลังเนาะซึ่งมิซึคามิเนี่ยก็ได้ใช้สิทธิ์ในฐานะหัวหน้านะครับนะลบข้อมูลนั้นทิ้งนะครับนะแล้วจากนั้นก็ค่อยส่งข้อมูลอื่นๆนะครับนะไปให้เพื่อนร่วมทีมนะครับนะเพราะเขาคิดว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนั่นเอง จินนะครับนะก็มายืนดูนะครับนะแล้วก็บอกว่า ของจริงเนี่ยมันจะเริ่มหลังจากที่เริ่มแบบว่าเริ่มมีผู้นำนะครับนะ ความสามารถในการเป็นทีมเวิร์กเนี่ยมันจะเห็นได้จากตอนนั้นนั่นเองนะก็จะหลังจากนี้เนี่ยจินกับอุซามิเนี่ยก็จะยืนเอ็กไม่มีบทนะครับนะมันแค่ยืนคุยกันแค่นั้นแหละนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ย เสียดายจินเหมือนกันนะ อาจจะได้เห็นในทีหลังนะ มาครับ หลังจากนั้นเนี่ยหน่วยของซูวะเนี่ยก็ได้ทำการตรวจสอบห้องนะครับนะ หน่วยของซูวะนะครับนะก็ได้ทำการสำรวจห้องเนาะก็จะมีในส่วนของทางเข้ามานะครับแล้วก็จะมีประตู2ห้องที่เปิดไม่ออกนะครับนะหลังจากนั้นที่เดินเข้ามาเนี่ยก็จะมี2ห้องจะมีห้องนอน2ห้องเนาะห้องนึงเนี่ยเป็นห้องเตียงคู่เนาะส่วนอีกห้องนึงเป็นห้องเตียงเดียวนะแล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับนะ จากนั้นเดินเข้ามาเนี่ยก็จะมีในส่วนของห้องล้างหน้านะครับนะแล้วก็จะเป็นห้องอาบน้ำอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เป็นห้องทำอาหารนะครับนะแล้วก็ครัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ของค่อนข้างครบครันครับนะ แล้วก็จะมีการบอกนะครับว่ามีน้ำเหลือเท่าไหร่นะครับนะ เราจะมีการวาง workspace นะครับนะเป็นที่ทำงานนะวางโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะตอนนี้ก็เป็นการอธิบาย ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเนาะก็จะได้มีการเห็นในส่วนของแคปซูลอันหนึ่งเนาะตั้งอยู่แล้วก็อารมณ์เป็นเตียงนอนแหละครับนะซึ่งพวกเขาตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เนาะว่ามันมีไว้ทำไมนะ ซึ่งก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่ามีแค่ไอ้ตู้เย็นแหละที่ใช้พลังงานไฟฟ้าครับ หลังจากที่สำรวจกันแล้วเนี่ยก็ คาโทริเนี่ยก็ได้บอกเนาะว่าจากวัตถุดิบทั้งหมดที่อยู่ในตู้เย็นและอะไรพวกนี้เนี่ยมันอยู่พอได้แค่4วันเท่านั้นแหละนะ ซึ่งซูวะเนี่ยก็บอกว่า ในร่างทรีออนเนี่ยมันย่อยอาหารไม่ค่อยดีนะครับนะเพราะงั้นแดกแค่2มื้อก็พอเดี๋ยวอ้วน แล้วก็จะมีในส่วนของการมันจะมีพวกแป้งเนาะที่สามารถบิดได้นะแบบว่าบิด เพื่อลงมาเนาะก็เอาไปทำขนมปังอะไรกินได้นะประหยัดทรัพยากรได้อยู่ซึ่งถ้าเกิดจากการคาดเดาของคาโทริเนี่ยก็ บอกว่าถ้าเกิดกินแค่2มื้อเนี่ยมันก็พอแค่5-6วันอยู่ดีเนาะไม่พอวันที่7เนาะ ซึ่งเราจะได้เห็นได้ชัดเลยนะว่าซูวะเนี่ยฉลาดขึ้นนะครับนะตั้งแต่ตอนที่เดาเรื่องของไม้สุ่มเลยเนาะเป็นไม้ทรีออนเนี่ย ซูวะอยู่ดีก็ฉลาดขึ้นมาแล้วครับนะหรือว่าเขาจะฉลาดอยู่แล้วก็ได้แค่เนื้อเรื่องมันให้รู้เราดูแค่ตอนต่อสู้นะแล้วก็คาโทริเนี่ยดูใจเย็นขึ้นเยอะเนาะจากความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ดังนั้นเนี่ยก็จะได้ทำการมาเช็คข้อมูลอะไรกันนะ กฎหลักๆของการคัดเลือกครั้งนี้เนี่ยมีแค่3อย่างครับคือทำการเปิด Trion Body เนี่ยร่าง Trion เนี่ยในช่วง9โมงเช้าจนถึง3ทุ่มนะ แล้วก็อยู่รอดในนี้ให้ครบ7วัน แล้วก็ทำภารกิจทั้งหมดให้เสร็จ ภารกิจทั้งหมดเนี่ยก็คือจะถูกส่งมาที่เครื่องเนาะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยต้องทำให้เสร็จ400ข้อครับนะ400ข้อภายใน7วันนะครับนะก็ตีเฉลี่ยก็7 3 21 7 4 28 7 5 3 5ทำมาประมาณ50กว่าข้อนะครับนะโดยประมาณนะ แล้วก็จะมีในส่วนของภารกิจรวมนะครับนะที่ต้องทำทั้งทีมเนี่ยต้องช่วยกันทำนะ1,000ข้อนะครับนะอาจจะทำคนเดียวก็ได้นะครับนะแต่ทำไหวไหมอีกเรื่องนะครับนะ ต้องทำกัน1,000ข้อนะ ซึ่งคาโทริเนี่ยนางก็โวยวายนะครับนะแม่งข้อสอบเยอะชิบหายแต่ มิโคโมะเนี่ยก็เลยหยอกไปนะแล้วมาสอบทำไมเนี่ยมิโคโมะไอ้คาโทริเนี่ยก็บอกว่าก็ ฉันก็อยากไปกับเพื่อนร่วมทีมของฉันเนาะ คาโทริเนี่ยรักเพื่อนร่วมทีมมากนะโรคุโร่ หรือไม่ก็แบบเพื่อนนางนะก็รักนะรัก แล้วก็จะมีอีก2อย่างนะครับนะที่ได้ทำการโผล่ออกมาก็คือเป็นภารกิจพิเศษนั่นเองนะภารกิจพิเศษเนี่ยจะถูกโยนออกมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับนะไม่มีการเตือนก่อนล่วงหน้าเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ Battle Simulation Exercise หรือก็คือการจำลองการต่อสู้เสมือนจริงนะครับนะซึ่งมันก็คือการเล่นเกมออนไลน์นั่นแหละครับนะตีกันระหว่างหน่วยเนาะซึ่งเดี๋ยวจะมีการลงลึกในภายหลังนะ ซึ่งคาโทริเนี่ยได้ให้ความเห็นไว้นะว่าการต่อสู้เสมือนจริงเนี่ยมันมีผลมากที่สุดแล้วในการสอบครั้งนี้ เพราะว่า ในเรื่องของการทำข้อสอบเนี่ยมันก็แค่วัดความฉลาดครับ มึงฉลาดแค่ไหนมึงก็ทำได้เท่านั้นแหละเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของการต่อสู้เสมือนจริงเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปแทรกแซงการทำคะแนนของหน่วยอื่นนะครับนะถ้าเกิดเราชนะ เนาะเพราะงั้นเนี่ย คาโทริเนี่ยเลยมองว่ามันสำคัญนะครับนะ เพราะว่าผลแพ้ชนะเนี่ยก็จะส่งผลต่ออันดับของพวกเขานั่นเอง หลังจากนี้ซึ่งทุกคนจำได้หรือเปล่าว่าเตียงมีกี่เตียง มันจะมีทั้งหมด2เตียงนะครับนะก็เท่ากับว่านอนได้2คนใช่ไหมนอน1คนนะครับนะแล้วก็นอนที่แคปซูลอีก1คนแต่ว่า1หน่วยมันมี5คนครับนะอีก1คนจะไปนอนที่ไหนนะครับนะก็ได้มีการให้คำตอบไปว่า โอเปอเรเตอร์เนี่ยจะมีห้องส่วนตัวซึ่งต้องเข้าไปในเวลา3ทุ่มนะครับนะเพื่อเขียนรายงานนั่นเองเนาะ คาโทริก็งอแงครับนะว่ากูอยากได้ห้องส่วนตัวกูอยากได้ห้องส่วนตัวทำไมโอเปอเรเตอร์ได้คนเดียวครับนะซึ่งซูวะก็ได้บอกอีกครั้งนะครับนะว่า ถ้าเกิดโอเปอเรเตอร์เนี่ยใช้ Trion หมดตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ย แล้วเข้าไปเขียน report ไม่ได้เนี่ยมันก็จะลำบากเอาเนาะเพราะงั้นก็เลยต้องให้ห้องส่วนตัวของนาง ให้ห้องส่วนตัวกับ ทางโอเปอเรเตอร์นะครับนะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้ไฟฟ้าเนาะเพื่อจะเขียนรายงานนั่นเองนะให้ทาง boarder นะครับนะ ซึ่งก็จะได้มีการบอกกฎอีกอย่างหนึ่งนะครับนะก็คือแคปซูลเนี่ยต้องทุกคนเนี่ยต้องได้นอนอย่างน้อย1ครั้งนะครับนะต้องได้นอนอย่างน้อย1ครั้งเนาะซึ่งสภาพเนี่ยก็จะออกมาเป็น โอคินะครับนะนอนในห้องแคปซูลในวันแรกเนาะแล้วก็ซูวะนอนคู่โอซามุเนาะแล้วก็คาโทรินอนเตียงเดี่ยวนะครับนะ แล้วก็ operator room ตามสภาพ หลังจากที่เปิดทำข้อสอบกันเนี่ยก็มีข้อสอบหลายประเภทครับความรู้รอบตัวภูมิศาสตร์คำถามจิตวิทยา ประเด็นคำถาม3นาทีกับคำถามเป็นกระบุงนะครับนะ20ข้อนะครับนะ ก็ หนักนะครับนะบอกเลยว่าหนักนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการ หย่อน assignment นะครับนะมาให้พวกเขาทำกันนั่นเอง นะก็เป็นอันจบตอนที่208นะครับนะ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิป สั้นไหมก็ไม่สั้นนะผม ค่อนข้างเหนื่อยกับการทำข้อมูลอยู่เหมือนกันนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ